เจ็ดสัตว์สายพันธุ์เก่าแก่ที่อยู่มาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ อันดับที่เจ็ด จระเข้ จระเข้มีบรรพบุรุษที่มีประวัติยาวนานกว่า สองร้อย ล้านปี พวกมันยังคงรักษารูปลักษณ์และพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกับบรรพบุรุษในยุคไดโนเสาร์ไว้ อันดับที่หก ปลาฉลาม ปลาฉลามมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สี่ร้อย ล้านปี เป็นหนึ่งในสัตว์ที่อยู่รอดผ่านการเปลี่ยนแปลงของโลก และยังคงเป็นนักล่าที่มีประสิทธิภาพอยู่อันดับที่ห้า แมงกะพรุน แมงกะพรุนมีอายุทางประวัติศาสตร์ประมาณ ห้าร้อย ล้านปี เป็นสัตว์ที่มีโครงสร้างที่เรียบง่ายและสามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย อันดับที่สี่ หอยทาก หอยทากมีบรรพบุรุษที่เก่าแก่และสามารถพบได้ในหลายสภาพแวดล้อม ตั้งแต่ทะเลไปจนถึงพื้นดิน อันดับที่สาม ปลาไหล ปลาไหลมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองร้อย ล้านปีและยังคงรักษารูปแบบการดำรงชีวิตที่คล้ายคลึงกับบรรพบุรุษเอาไว้อยู่ อันดับที่สอง เต่า เต่าเป็นสัตว์ที่มีประวัติยาวนานกว่า สองร้อย ล้านปี และมีวิวัฒนาการที่ช้า ทำให้มันยังคงมีลักษณะคล้ายคลึงกับบรรพบุรุษในยุคดึกดำบรรพ์ อันดับที่หนึ่ง นก นกเป็นสัตว์สายพันธุ์เก่าแก่ที่มีวิวัฒนาการจากไดโนเสาร์ที่มีโครงสร้างคล้ายคลึงกันซึ่งทำให้พวกมันมีความเชื่อมโยงกับยุคไดโนเสาร์อย่างใกล้ชิด และนี่คือ